พอดีได้เหรียญเสมาหลวงปู่ทิมมา
อ้าวพี่โดมาเสิร์ฟอีกแล้ว
สวยเดิมเลย
โอ้ยไม่ได้ซื้อพี่โดนี่ก็นานแล้วนะนานนะไม่ได้ซื้อกันนานแล้วนะ
นานแล้วครับพี่ วันนี้ต้องมีได้เสียกันแน่นอน
วันนี้ต้องมี โอ้ยพาได้สวยเลย
สวยเดิมเลยครับพี่
เอาเท่าไหร่ครับ
เอาสักแสนหนึ่งแล้วกันพี่ เพิ่งซื้อได้เมื่อกี้นี่แหละข้างล่าง
แสนหนึ่งหมื่นเหรอ พี่แบบต่อแบบได้เสียเลยพี่
ตัวเลขเลยพี่
เก้าหมื่นได้ไหม
ไม่ได้พี่ ขอคำเดียวเลยหนึ่งแสน
แสนถ้วน
หนึ่งแสนบาทถ้วนๆเลย
ใช่เหรอ ผมจะไปได้ป่ะพี่มันช่วงนี้มันเงียบๆนะ
ได้พี่ มือพี่บอยได้แน่นอน
เก๋ เก๋โอ้หลับ มาช่วยต่อราคาให้หน่อยนี่ พี่เขาจะเอาแสนถ้วนเนี่ยยังไงเนี่ยไม่ลดให้ผมเลยเนี่ย
ซื้อได้นะพี่นะ
นะ โอ้ลืมมามาด้วยกัน <laughs> อ่ะแสนก็แสนพี่อันนี้ผมขอเป็นสแกนให้เลย
โอเคพี่ ได้เลยครับพี่
นะครับ โอเคนะฮะ โอเคเดี๋ยวขอสแกน เนี่ยครับผมถ่ายคลิปอยู่พี่เดี๋ยวผมสแกนให้
บอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่รูปถ่ายที่พี่ขอดูไว้วันนั้น
ไหนขอชมหน่อย
ได้มาเลยอ่ะ
นี่นะครับเจอ นี่น้องนัทนะครับก็ จัด แต่มันไม่ได้เสียนะดูก่อนนะขอชมอันนี้พี่ทักไปในผมทักไปกลางไลฟ์เลยนะ
อืมเออใช่เอานั้นพี่บอยทักมากลาง
วันนั้นทักไปกลางไลฟ์สดเลย
ทักมากลางไลฟ์สดเลย
เอออะไรบอกว่าขอดูอ่ะจริงๆอันนี้เขาเรียกรูปถ่ายอะไรนะครับ
ปีหนึ่งเจ็ดครับ
อ๋อ
รูปถ่ายหนึ่งนิ้วยอดนิยม
พี่ก็งงนะว่า รูปถ่ายที่ทำไมเล่นกันราคาแรงจังนะเป็นแสนเลยเหรอ
ที่เล่น ที่เล่นกันแพงเพราะสร้างน้อยครับมีสามร้อยบาน
ใช่ สามร้อยบาท
อืมใช่แล้วมันเป็นขนาดเล็กสุดด้วยของหลวงปู่ก็เลยแพง
ก็ขนาดให้คอนะพอดี
ใช่เพราะส่วนใหญ่จะเป็นหนึ่งจุดห้าอันนี้เป็นหนึ่งนิ้วไงก็เลย
อันนี้น้องเปิดไว้เท่าไหร่เห็นแล้วสวยแหละนี่ดูเลยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับถ้าจบนะ
สมบูรณ์นะบ้า อันนี้เอา แสนห้าพันแล้วกันพี่
แสนห้าพันเหรอ โหแบ่งทางหน่อยดิพี่เอามาเดี๋ยวลองดูพี่ไม่ค่อยจริงๆแล้วไม่ค่อยได้ซื้อเลยรูปถ่ายส่วนใหญ่จะซื้อเป็นเหรียญท่านไง
หายากเลยนะพี่ก็ถึงหายากนะ
ใช่ อันนี้มีด้านหลังถ้าชัดนี่รู้เรื่องเลยนะ
ถ้าชัดแพง
อืม อันนี้เอางี้เก้าหมื่นได้ไหม
เก้าสิบสามแล้วกันพี่บอย
เหรอ
เบียดเบียดเหมือนกันพี่
เออ เก้าหมื่นต่อเก้ามาต่อเก้าหมื่นสามเนาะเก้าหมื่นสามใช่ไหมได้เลยใช่ไหมเก้าหมื่นสามไม่ลดแล้วใช่ไหม
ได้ใช่ได้แค่นี้เลยพี่
โอเคนี่น้องก็มาส่ง
เพราะรูปถ่ายสวยๆก็หายากถูกไหมพี่บอยสวยๆจะหายาก
จริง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 ถ้าหลังติดติดนี่รู้เรื่องเลยนะ ก็มันก็จะมีแบบเป็นที่มีหลังตะกรุดด้วยใช่ไหมพวกมีหลังตะกรุดก็จะมีใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ถ้าแบบสากลจะเป็นหลังจานหลังปั๊มนี่คือแบบสากลนิยมเลย
สากล
ใช่สากลนิยมจะเป็นหลัง
มันก็จะมีแบบที่เห็นที่เคยเห็นที่เคยเห็นขายกันก็มีนะที่แบบว่าหลังหลังไม่มีจานแต่มีตะกรุดเป็นตะกรุดอ่ะ
มี มีครับ มีครับ
ใช่ไหม
มีครับ แต่ถ้าจะแบบส่วนใหญ่นิยมอ่ะข้างในเขาเราไม่รู้ว่าตะกรุดอะไรไงบางทีมันดูไม่ได้แต่ถ้าเราเล่นแบบนิยมเราจะเล่นหลังปั๊มกับหลังจานสองอย่างมันชัดเจน
อ๋อ ใช่ อ๋อคือชัดเจนเลย
ใช่ครับ
โอเคนะครับนี่อยากขึ้นรูปให้นะครับอ่ะโอเคพี่จบให้นะ
โอเคครับ
อันนี้เก้าหมื่นสามพันบาทนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้เขาดูแล้วก็อันนี้พี่ขอโอนพี่ไทย
ได้ได้ครับได้
คลิปก่อน โอเคน้องขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณบอยมากครับครับ
ได้เลย จริงจริงเดี๋ยวโอนให้เลย
ครับพี่
แล้วแบ่งน้องชาย
มีทางพี่มาแบ่ง
ทางอะไรอ่ะ
ให้ลุ้นเอง อันนั้น
อุ้ยพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิว นะครับนี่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 
ทางทางพี่บอย
สวยเลยผิวกระจกวิงวิงเลยเนี่ย
เอาเป็นว่าหน้าใหม่ของวงการ
เพิ่งซื้อมาเลยเหรอ
ใช่ซื้อเมื่อวานเลย
เอาเท่าไหร่น้อง ดูที่ราคาเลย
เปิดไปแสนห้าพันแล้วกันพี่
พระได้สวยเลยนะถ้าช่วง แรงๆนี่สองแสนกว่านะอย่างเงี้ยเนี่ย
ต้องมี อันนี้
ผิวกระจกวิงวิงเลยอ่ะ
ใช่ จมูกร้อยเลยตรงนี้
เออ ได้สวยได้สวย
สวยจัด
เก้าหมื่นได้ไหม
อุ้ยพี่ต่อ
เบลต่อไปดูหน้าเลย
เออหายไปหมื่นฝ่า
อืมเอาแบบได้เลยดีกว่าไหม
เอาเก้าเจ็ดแล้วกันพี่
เก้าหมื่นเจ็ด
ใช่
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะ นี่นะครับเก้าหมื่นเจ็ดผมไม่ค่อยง่ายนะคือราคาเครื่องนะครับมันอยู่ที่เราเลยนะครับนะหนึ่งนะครับราคากลางมีให้เห็นนะครับว่าเราดูที่มุมเราด้วยว่าหนึ่งเราขายได้เท่าไหร่
ใช่พี่
อยู่ที่เราว่าจะขายเท่าไหร่ได้คือน้องเปิดมาเก้าหมื่นเจ็ดถ้าผมไม่ซื้อเนี่ย ก็ผมขายได้แสนนิดเนี่ยผมก็ต้องซื้อเพราะว่าเรามองเห็นกำไรถูกไหม
แบ่งมุมกัน
เออแบ่งมุมกันไปนะครับอ่ะ นี่เป้มีกำไรปะ
กด มีพี่
มีกำไรปะ
มีกำไรพี่
อ่าพี่ซื้อ เก้าหมื่นเจ็ดพี่ขายก็จะได้ประมาณแสนนิดๆแหละ
ใช่
โอเคประมาณแสนไม่ไม่เยอะหรอกบวกสองสามพัน
แบ่งมุมกันเดินพี่ชั่วโมงนี้
อ่าโอเคขอบคุณมากน้องพี่ขอสแกน
ขอบคุณครับ ได้ครับพี่บอย
อันนี้สแกนให้เลยเดี๋ยวสแกนให้เลย โอเค นี่นี่เดี๋ยวขึ้นให้รูปเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับนะ ตอนนี้ได้เช่าเยอะเลยนะครับเข้าเชียร์รังสิตนะครับวันพฤหัสนะครับ ครับนะครับวันนี้ก็มาเจอน้องชายนะครับอันนี้น้องชื่ออะไรครับเนี่ย
ครับ
น้องเจมส์นะครับผมมาเจอตะกรุดน้องเขาแบบโอ้ยตะกรุดใหญ่มากนะครับนี่มาอันนี้เขาเรียกตะกรุดอะไรครับแนะนำหน่อย
ตะกรุดบังทุนพี่
ตะตะกรุดบังทุน
ครับ
บังยังไงอะ
ต่อยังรู้ทุนเลยพี่ต่อกันนะ
ต่อแบบให้รู้ทุนเลย
ต่อให้รู้ทุนเลย
เหลือเหลือทุนไหมหรือขาดทุน
ขาดทุนพี่
ตั้งแต่ห้อยมา
ตั้งแต่ห้อยมา
แต่ไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรเสกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้เลยครับพี่
โอ้ดูดอกใหญ่มาเลอะเลยเดี๋ยวมาดูใกล้ครับ ขออนุญาตนะนี่ นี่น้องเกมนะครับเดี๋ยวใครฝากติดตามด้วยนะครับก็เล่นพาหน้าลายเดินสนามอยู่อยู่นี่แหละอยู่เชียร์เข้าสนามไหนบ้าง
ครับ ครับอยู่เซียครับ ก็ไปเซียแล้วก็ไปนวะพี่แล้วก็เอสซีสายใต้ครับ
โอ้โหถือว่าเราก็ไปแบบ
ไปทั่วเหมือนกันพี่
โอ้ก็ได้ไปทั่วเหมือนกัน
ครับ
แล้วแล้วมีช็อตมหัศจรรย์บ้างไหมขอถามหน่อย
มีบ้างพี่
ช็อตมหัศจรรย์นี่คือ ซื้อเท่าไหร่ขายเท่าไหร่
ซื้อเจ็ดร้อยขายแสนสองพี่
โอ้ยซื้อเจ็ดร้อยขายแสนสองนี่ฮะหลวงพ่ออะไรครับ
หลวงปู่ทิมเจริญพรสองครับ
หลวงปู่ทิมเจริญพันสองนี่ครับเห็นไหมอาชีพมหัศจรรย์เนี่ยผมก็เพิ่งเจอน้องเขาวันแรกก็มาขายน้องมาขายพระตรงนี้นะครับแต่ยังไม่ได้จบเสียกันหรอกผมเห็นตะกรุดน้องเขาก็เลย อย่างนี้เลยโอเคเดี๋ยวพี่ขึ้นฝากติดตามนี่นะครับนี่นะน้องเจมส์ด้วยฝากติดตามด้วย
ครับ
นี่ตะกรุดบาง